ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหแค่นี้ก็เยอะแล้ว โอ้โหพอแล้ว มาแล้วมวยยังไม่ต่อยเลย พอแล้ว
มา เข้ามาเลยลูกประจันหน้าประจันบาน มวยหมู่หญิงใช่เลยนั่นละคนนั้นละ ใช่เลย ใช่เลย ใช่เลยปังอกปังอกปังอก ปังปัง ปังใช่ใช่แล้ว เอาหัว อ้อนมาหลุดห้าหลุดออกจากตาหยุดก่อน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 หยุดหยุดหยุดเบรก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 ไปกันเลย เป็นระฆังต่อ เอาละ เอาไปใกล้ๆใช่แล้วใช่แล้วเอาแล้วใช่แล้ว นี่นะถูกมากเลยถูกคู่เลยถูกคู่เลยใช่เลยอีคู่นี้ใช่แล้วใช่พอ ใช่เลย หมดยกหมดยกเข้ามุมกันเข้ามุมกันมัดมัดมัดเชือกใหม่มัดเชือกใหม่ผูกตาใหม่ผูกตาใหม่ทีเลี้ยง โอ้ใช่เลยถูกคู่เลย ถูกใจเลยสอนดำรงเล็บพ่อเด็กเลย แดงนี่แดงนี่จับแดงคู่ โอ้โหนานๆได้เห็นก็มวยหญิงหมู่ต่อยหมู่
โปรโมเตอร์ดีๆเขาไม่ทำกันนะครับ มีโปรโมเตอร์คนนี้นะครับปปป
บ้าบอเลย จับมาจากอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์เป็นแบบนี้แหละเอามาเอามาดึงแขนมาอาจารย์ดึงแขนมา ดึงแขนมาเยอะๆไป เอาอีกแล้ว ปัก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 ไปตาหลุดตาหลุดตาหลุดเดี๋ยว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 หยุดเบรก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 ต่อไปต้องไปใช้นะ ใช้กาวใช้กาวแปะลูกตา
อาจารย์นี่มันใกล้ๆกันเลย
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยในวันนี้ ยายใครมองเห็นขอให้ตามได้แล้วได้ตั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 วเอาไอ้คู่นั้นล้มลงไปไม่เป็นไรไอ้คู่นี้ต่อต่อต่อใช่เลยใช่เลยเอาที่เหลือซักไป ที่เหลือใช่แล้วใช่ปังปังปังล้มเลยสองล้มหนึ่งล้มล้มล้ม ขอคืนมาขอคืนมา พอ จบครับ เอาแล้วอยู่กรรมการอยู่ เฮ้ยเฮ้ยถูกแล้วเอาเลยใช่แล้ว
ขอบพระคุณนักมวยสอสำเริงชัยกับกอธรรมกิจครับ
ไปขวาไปฟ้าก็ลุกไปขวาก็ลุกทำได้
แดงก็มีน้ำใจครับ
ยาแดงทีมครับสวยครับเรือป่ามะป่าใหญ่เพราะว่าดีครับยอดมวยจากชัยภูมิครับโชว์ศิลปะการไหว้ครูครับน่ารักเนาะอาจารย์ดีตัวหนึ่งต่อยตั้งแต่น้ำหนักตัวขนาดนี้นะครับ เพชรอีจ้าครับ เมื่อก่อนนั้นต่อยมวยมาดูตัวน้อยๆไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้วใครแข้งดีใครหมัดดีกัดจังกัดจังพิจิตรกัดจังพิจิตรเห็นไหมเพชรชัยภูมิ
เดี๋ยวผมต่อยขวาเตะจะกระเด็นออกมาครับโอ้โห แล้วอย่างนี้โคตรเหนื่อยครับ ขวา ล็อกไม่ล็อกล็อกไม่ล็อก ใครจะล็อกก่อนวันนี้ น้ำไอ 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 ขวากันซ้ายโอ้โห ได้ตั้งแค่พันไอ้มึงต่อยลืมตายเลยลูกเอ้ยมึงต่อยลืมตายแล้วกับตั้งลูกพ่อฮิวไป น้ำไอฮิวมาโอ้โห ไอ้เขาเจ้าต้องชื่นชมครับ เยาวชน เด็กไทยเราครับ ก็ต้องหัดตั้งแต่เล็กเลยก็ว่าม้าอ่อนเนี่ยดัดง่ายถ้าเป็นม้าแก่ม้าแก่งแล้วมันจะดัดยากดัดลำบากครับ โอ้โหห้ายกนี่ต่อยไม่หยุดไม่หยุดเอาดิไม่นอนง่ายๆเลยครับหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับโอ้โหไม่ร้องไห้ด้วยหมดครับลูกชายลูกพ่อ โอ้เก่งมากลูก กรรมการชูมือให้เพชรน้ำไอครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับโอ้โหรางวัลจากผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับเนี่ยแฟนมวยขนาดแท้ FC เลย เอาไปครับโอ้โห
ป๋าสำราญเนี่ย
ป่าสำราญใกล้ไปไหมเนี่ยนะ ไอ้เหมยตัวใหญ่ๆถ้ามึงมาเต้นกันนะกูจะขับแม่ง